FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามแม่ติ้งพี่น้อง แม่ติ้งงวดที่แล้วได้700 3ตัวตรงๆพี่น้องบ่ได้ซื้อเสียดายพี่น้องงวดนี้ได้มาแล้ว ตัวเดียวหางเดียวขอรอพี่น้องเฮาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
อันนี้เพิ่นเอามานี่มันสิเป็นแต้มม่วงหมดได้ในนาจ้า จ้าอันนี้ต้มแล้ว
มันเม็ดเต็มดีมันแก่บ่
ไม่หยัง
แก่จ้ะ
แก่เกินหรือเปล่า
บ่เกินน่ะเห็นจังซี่มันสินุ่ม
ฟักละ 10
เห็นอ่อนแล้วมันสิกินบ่แซ่บอ่อนหลายก็บ่แซ่บแต่แก่หลายก็บ่แซ่บมันสิพอดี
อืม
เออ
เท่าไรก็บ่ดี
แม่น
เด็กน้อยไหนก็บ่ดีเอาพอดี
แม่นแม่นแม่น
ว่าเรื่องข้าวโพด
กันนั่นละ
อย่านอกเรื่อง แม่ติ้ง งวดที่ผ่านมาว่าจังไดก็สายเพิ่นฟังแหน่มื้อนั้นหนูบ่ได้ตั้งสายให้ FC ฟังนำแหน่งวดที่ผ่านมาคือว่าไปงานศพไปเห็นเลข
งวด งวด
แม่นเลขงามๆ
เรียกอยู่ไส
อยู่งานศพพี่น้องพี่น้องตาย
งานศพนี่หมายถึงว่างานศพนี่อยู่ส่วนใด
อยู่ถังข้าวสาร
โอ้อยู่ทางข้าวสาร
จ้ามันมีอัน
อืม
700
บ่
แล้วแต่ผู้ใดเข้าไปเด้ผู้เขาไปก่อนเพิ่นได้17
อืม ทางข้าวสารนี่หมายความว่าเขาเจ้าเข้าไปโฮมกันนั่นบ่เขาเจ้า
แม่บ่แม่นหมายความว่า
เข้าไปกินทานบ่หรือจังใด
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้คนตายโดยตรงเจ้าของเรือนเพิ่น
โอ้
อันนี้ข้าวสาร อันนี้ก็เป็นเกลือ อันนี้ก็เป็นบักพริกแนวนี้แหมสามอย่างสี่อย่างแนวนี้แหม
อื ม เพิ่นสิเอาใส่ไว้
อันผ้าขาวน่ะก็ต่างหาก
ถ้าเขาตั้งหาก
อันนี้ เออผ้าขาวต่างหาก อันนี้ให้คุใหญ่เลย เพราะว่าเพิ่นมีเงินหลาย เพิ่นมีข้าวหลาย อันนี้ของเจ้านี่มี
อืม
เป็นคุเลยว่าง่ายๆเลยแต่เอ็ดให้งามๆบัดนี้ผู้เขาไปก่อนนั่น ได้17บัดนี้ผู้เขาไปรุ่นนั่นได้อัน58ข่อยเขาไปสุดท้ายหมู่เพิ่นสิหนีหมดแล้วข่อยเห็นนั่น700
สามโตเลย
แม่นแต่ข่อยบ่มีหม้องซื้อข่อยเลยแต่ข่อยได้ลอตเตอรี่เด้
จ้า
003ตัวเลย แต่บ่ผ่าน มันบ่มีพอหกตัว
อืม
อืม
ได้700ทั้งสามโต
ข่อยก็สิได้ลอตเตอรี่อยู่เห็นมันอันนั้นน่ะ
ข้างหน้ามันบ่ตรง
มันบ่มีเด้ข่อยอยากได้อัน
มันบ่ได้หกมันบ่ตรงหกโตนกับรางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็บ่จ่ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นแล้ว บัดนี้บังเอิญข่อยมามื้อนั้นน่ะอีหลานี่ขายอยู่อ้อยใจน่ะข่อยว่าอีหลาขายเฮ็ดขายเลขบ่มื้อนี้ ยายมันทันได้ฮอด มันทันได้ใกล้มื้อ ให้มันใกล้ๆมื้อกันยังมาซื้อหรอวะ
แม่ติ่งเลยบ่ได้จ้ะ
แล้วเลยว่า ขายให้ยายแน่มื้อนี้ว่าซั่น2-3มื้อยายสิบ่ได้มา ก็บ่ได้มาคือว่าก็เลยบ่ได้อยู่บ้านยายบ่มีผู้ใดขายเลข
ได้บ่ได้จ้อย700 มาตรง
เลยบ่ได้เลยเออจังซั่นสิได้นำลาวนี่แหละเห็นเลาขายให้
อืม
ๆบัดนี้
บัดนี้เราเลยว่าหามีเลขอันเพิ่นก็สิบ่ขายให้เฮา
จ้า
เพิ่นเลยว่าวันที่15 16เพิ่นยังขายแนวนี้แหมเฮาเพิ่นมาวันที่อั่น
อืม
14 12แนวนี้แม่เฮามาแหมมื้อนั้นแหมเพิ่นเลยบ่ขายให้แม่น
เพิ่นเลยบ่ขายให้
บางคนเอกชนเพิ่นก็ถ้าขายแต่มือมันใกล้ๆสิออกเนาะ
15 16เพิ่นบอกมาซื้ออยู่แต่ข่อยบ่ว่างข่อยก็บุญบวชแนวนี้แหม
อืม ต้องไป 15 16 จังสิได้
เฮาผัดใกล้บุญบวชแนวนี้แหมผัดไปโฮมบุญบวชเพิ่นยากไปเอาผักเอา
อืมมันก็มีแนวยากเนาะ
แต่เสียดายเนาะเลขสามตัวหางเดียว
หญ้าไปใส่บุญแนวนี้แหม
อืม
โอ้
เอาเพิ่นต้องให้ข่อยคักงามแท้ คน
นั่นแล้ว
บัดนี้คนบ่เชื่อกันเด้
แม่
คนบ่เชื่อกันเด้อีหลาอีน้องนี่เขาไปมันเห็น85ผู้เขาไปก่อนอลีอลีนั่นได้ 17แต่
จ้า
อืม
อีหลานี่ก็บ่เชื่อว่าเอาไผเอามันมันก็ซื้อ85บักหลาย บังเอิญของข่อยมันบ่มีหวยใต้ดิน
อืม
อ๋อ
ข่อยบ่ได้มันบ่มีผู้ขายบ้านข่อย
มันก็สิเห็นบ่คือ
เห็นผู้ใดแล่นเข้าไปน่ะมันแม่นอยู่
เห็นบ่คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นคือมีโกนี่เพิ่นเข้าไปแต่ขาเพิ่นนั่นนี่ ข่อยก็บ่ค่อยอั่นซื้อเลขเนาะนี่แหม
จ้า
เพิ่นเลยบ่สนใจเฮาผู้เฮาบ่ซื้อน่ะ
จ้า
ข่อยสิซื้อแต่อยู่นี่เห็นถือก็ถือแต่อยู่นี่ ถือกนำลาวก็ถือกอยู่92 29งวดนั้นก็ถือกบัดนี้28นั่นข่อยถือกลอตเตอรี่28
จ้า แล้วงวดนี้ เห็นอีกบ่บัดนี้
บ่มีเลย
เพิ่นบ่ เพิ่นแล้วแล้วเนาะงานศพแล้วบ่เห็นแล้วแม่ติ้งฝันบ่
แม่น บ่ฝันเลย ฝันก็บ่เกี่ยวซุมนี้
บ่เกี่ยวซุมนี้
แม่น
สิลงทุนตัวใดบัดนี้อีก2มื้อเลขสิออกแล้ว
ติมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ว
มื้อนี้วันที่
มื้อนี้13
13แต่ว่าคลิปนี้อาจสิปล่อยลงวันที่14จังซี้นะ
โอ้แม่นๆๆบ่มีน่าจ๋า
กินบ่
บ่มี
เพิ่นตายเพิ่นบ่มาเข้าฝันได้บ่
แต่อายุเพิ่นนั่นเด้อพี่น้องข้อยสิบอก67ปีเลยเพิ่มให้68
67 68
แม่นซื้อขึ้นซื้อลงเห็นบ่บุญแม่ใหญ่ข่อยบุญบวชว่างหั่น
อืม
จ้า
น้องไผ่ข่อยเข้าไปอันนี้น่ะหาข้าวให้เพิ่นกินคือยายแสงว่านั่นแหละอยู่ถ้วยเกลือเด้นี่
จ้า
น้องไผ่ข่อยเห็น
จ้า
60บัดนี้น้องมาโฮมกันหลายๆนั่นข่อยก็นำเอา60กับน้องไผ่ข่อยน่ะบัดนี้ที่เฮือนข่อยเลยบอกน้องไผ่อีกผู้นึงมันมีหลายคนเนาะ สู้กระดกขึ้นก็เป็น90ว่าซั่น ผู้มันกระดกขึ้นมันก็เลยถือน้องข่อยน่ะน้องชายข่อยน่ะบุญบวชว่าหั่นน่ะ
อืม
ข่อยก็นำเอาเต็มมัน66นี่แหล้วว่าเด่นคักแลงามเลยอยู่ถ้วยเกลือนี่หาข้าวให้เพิ่นกินอันนี้บุญบวช อันนี้วังได้ใดน่ะวังอันวังปีใหม่น่ะ
อันนี้งานคนตายเนาะเพิ่นให้งวดที่ผ่านมานี่700ที่เหลือนี่เหลือแต่อายุเพิ่น67กับ68เราเลขฝาโลงได้แม่
แม่น แต่เจ้าก็เอาเพิ่มขึ้นบ่น่า
เพิ่มจั่งใดนี่เด้6 67 68
ข่อยใส่ฟัง ถูกแล้วก็เก้าขึ้นอีกก็ได้เด้อล่ะ
อ๋อ
แต้มเก้าขึ้นอีกก็ได้เด้อล่ะ
9798ตัวกันน่ะบ่
แม่นขึ้นซื้อขึ้นซื้อลง
โอ
ผีบ้อกหนคนบอกขึ้นก็คือขึ้น
โอ้ขยับ
นั่นล่ะลงโต
ขยับขึ้นอีก
ถูกแล้ว
อายุเพิ่น67ปี
แม่น
ก็เป็น68
แม่นเพิ่นเอาแล้วนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นให้กลับหัวขึ้น
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาแล้ว
68 โอ้บัดนี้ก็หมุนหัวเป็น97นำ
นั่นล่ะถูกแล้วนั่น
67เป็น 97
อันนี้ตัวกัน เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นให้แม่ติ้งเห็น3ตัวพุ่นเนาะ 700มันก็เหลือแต่อายุเพิ่น
ป๊า เว้าง่ายๆเลย ข่อยบ่เคยคบลาวเดะรู้สึกว่ามื้อนั้นใจดีหลายเอาผักไปโฮมลาวสองตาสามตาผักที่ข่อยปลูกเองนั่นจั่งใดจั่งมาให้เลขข่อยงามคักว่ะ
ไปเลยเห็นเลขก็บอกจ้า บ่แล้วไอ้ฝาโลงมันตัวใด
ปลาโลงนี่บ่รู้จักเด้อนะ
บ่เลขอันเลข700เห็นอยู่กระตาเขา
แม่น ว่าง่ายๆอยู่กับตาามเขานั่นนี่แหละ พูดง่ายๆยุคุเพิ่นเอิ้นคุเนาะเอาให้เต็มคุเลย
โอ้ค่ะ
ผู้ตายจังสิกินรู้บ่อยากคือหมู่ข่อยนี่มีแต่ใส่ถ้วยคือแม่ยายแสงว่าน่ะใส่ถ้วยเอ้ยใส่บักพริกใส่อันเกลือแนวนี้นะ
จ้า จ้า
เออนี่แหละของข่อยนี่เห็นอยู่ถ้วยเกลือของแม่ยายบุญบวชว่าหั่นน่ะ ไอ้ฮ้อนข่อยบอกว่าจะไปเฮือหลาย06นั่นว่าซั่นเอากระดกขึ้นก็เป็น09ได้เอ้90ได้ว่าซั่นน้องชายข่อยกระดกผู้เดียวเนาะมันถูก <laughs> ได้ค่ารถเมื่อบ้านกรุงเทพ <laughs>
สรุป งวดนี้แม่ติ้งไปงานศพงวดที่ผ่านมานี่เห็นอยู่ กระตาเขา700ซื้อบ่ได้
อืม
งวดนี้เหลือแต่อายุเพิ่น
แม่น
67 68แต่ว่ากลับหัวคือเป็น9798มีส่ำนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะเพื่อเพิ่นมาให้เนาะงวดว่าหันให้แล้วก็เอาบ่ได้เนาะ
จ้า
คันบ่เพิ่มก็ใส่67ตรงๆ
แม่นเฮาซื้อเต็งตดไปโลดพี่น้องเออเอองามๆ
เพิ่นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แม่ยิง
ผู้หญิง
แม่น
เพิ่นคือสิว่าเนาะให้คักตั้งสามตัวยังเอาบ่ได้อยู่เพิ่นว่า
โอ้ยข้อยละเงิดข้อยหลายข้อยไป
แล้วงวดนี้สิซื้อบ่นี่อายุเพิ่นนี่
บ่ทันได้รู้จักอยู่ หม้องขายเลขบ่มีมีแต่หม้องอีหลาอยู่นี่แหละอ้อยใจเห็นมันมาก็ได้ซื้อน้ำมันเห็นบ่มาข้อยก็คือบ่ได้ซื้อนั่นนี่นะ
อืม
หม้องนั้นบ้านหมู่ข้อยบ่ค่อยมีคนขายเลข
อ้อย มันคือ ในแถะ
เห็นเลาขายให้ข้อยมื้อนั้นข้อยก็แฮ่งถูก
อันนี้
สลากกินแบ่งก็บ่ทันได้จักใบ
บ่ทันได้เอา
ก็เสียดายเนาะ
แต่อันคือว่าแหละ
มันต้องตรงหกโตเขาเจ้าจั่งสิได้
แม่นๆๆ
คันเลขสามตัวท้ายแม่นได้อยู่อันนี้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นบ่เคยจ่าย
อืม แม่นถูกแล้วถูกแล้ว
ต้องตรงหกตัวเรียง
พอแล้ว
ถูกแล้ว
กันเลยจั่งซี้
เอาจั่งซี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้
ถูกอยู่บ่ได้เงิน
อเออร่ำๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ถูกรางวัลที่สองก็มาซื้อให้อั่นยายได้ซื้อขนมกินนำ
แม่ติ่งเลาอวยพร มันน่ะ
อืมบ่ว่าแต่กินแต่ขนมแล้วเลี้ยงฮอดเนี่ยย่างพุ่น
หน้าบันคำ
ออกมาโลด
ถึงรางวัลที่หนึ่งมันสิมาเหมาข้าวโพด
ไม้แก้ว ยินบ่
อืม
ให้ดอกเนี่ยเพิ่น
ดวงสมพงษ์กันหน้าบันคำไม้แก้วถูกนำแม่ยายติ่งเลยแหม
นางข้าวโพด
อื
หน้าอีหยังนั่น
ม
รถคันสีแดงๆน่ะ
จ้า น่ะข้าวโพดเนี่ยเพิ่นสิมาเหมาให้ดอกคันเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งนำแม่
เขาเจ้าถือน้ำอยู่แต่ของผัดบ่ถือ
บ่ เอา
แม่ติ่งเรียกคนขายเรียกคนซื้อเนาะ
เลขรถข่อยฮ้องแม่
อืม
006น่ะ5อัน5605เพิ่นเลยว่าแม่เจ้าก็ซื้อแหน่เด้อว่าซั่นแต่ข่อยบ่ได้ซื้อเลาซื้อแล้วเลาเลยถูกบันคำไม้แก้ว
อืม
สรุปนะคะแนวทางของแม่ติ้งเพิ่นไปงานศพงวดที่ผ่านมาอยู่กับตะกร้าข้าวสารนะคะ700งวดนี้เพิ่นว่ามีแต่อายุเหลือแต่อายุคนตาย67 68ปีถ้ากลับหัวเป็น9798นะคะ นั่งติ้งเพิ่นนี่นะ เพิ่นว่าถ้าผู้ใดโชคดีจังมาซื้อของซอยแม่ติ้งนะคะ
จ้ะ
ร้านเมตติ้งร้านเมตติ้งสิอยู่ท้ายๆหมู่พี่เด้อครับเด้อ
แม่นสุดท้ายเลย
เพิ่นขายข้าวโพดขายเห็ดขาย
อยู่สุด ท้ายๆทางตลาดสดหินขาว
เขาเอิ้นข้าวโพดหยังคุณแม่เว้าใหม่กันนะ
แต้มม่วงจ้ะ
ข้าวโพดแต้มม่วงจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง มันจะขายฝักละ10 บาทนะคะข้าวโพดแต้ม
อืม
เม็ดเต็มดีดีพี่น้อง
อืม
พร้อมกินได้เลย
อันนี้ก็เป็นอันเดียวกันแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นเป็นอันเดียวกันหมดเลยซองกองน่ะบางงานอันข่อยจี้ให้เจ้าเบิ่งอะมันสิเป็นนั่นน่ะเลยหาเพิ่นบ่เห็น นั่นล่ะน่าจ้าจ้านั่นล่ะเออเฮาจังบ่ได้ยาก
อ๋อมันสิออกเป็น
เป็นเม็ดสีขาวกับสีม่วง
สีขาวกับสีม่วงปนกันเนาะ
แม่นเอิ้นแต้มม่วง
คล้ายปลากระซิบ
แม่น
FC สวัสดีเด้อ
จ้ามันหมานลำๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ มีเจ้าก็ได้
โชคๆมันๆ โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆตัว คันออกงวดนี้คันออกอายุ67นี่ แม่ติ้งดังเลยแหละ
ข่อยบ่ทันได้ซื้อให้เพิ่นซื้อเถอะผู้เพิ่นมีเงินหลาย
แม่น เพราะว่ามันขอนมามันก็สิเหลือแต่เลขอายุ